สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆกับ PlaMo โปเกมอนตัวของปิกาจูนะฮะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็คือเพิ่งออกมาเลยนะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะฮะ ที่มุมซ้ายบนตรงนี้ครับก็เขียนเลข ศูนย์สาม ไว้นะ ก็น่าจะเป็นตัวที่สามนะครับ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้ว่าหุ่น PlaMo อันนี้เนี่ยประกอบแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ rate อายุตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขียนว่า Pokemon PlaMo Collection นะฮะ Quick Pikachu นะครับ ในโหมด Battle นะฮะ ก็คือต่อสู้นะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับก็มีภาพสาธิตนะฮะว่าสามารถดึง PlaMo ออกมาได้เลยประกอบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีเจ้าตัวปิกาจูแอคท่าอยู่ตรงกลางกล่องนะฮะ ที่ด้านล่างนี้นะครับก็จะมีเขียนไว้ว่ามี part เนี่ยทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ไม่ต้องทำสีนะฮะ แล้วก็โลโก้ BANDAI สีฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า BANDAI Spirit นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด Made in Japan นะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะฮะ แล้วก็รูปนี้นะครับเนี่ยมันเขียนว่าชิปโปกะอุโกกุ ก็คือหางอ่ะสามารถขยับได้นะตัวนี้นะครับ แผง runner นะครับก็จะมีสองแผงนะฮะ อันนี้จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นโทนสีสีเหลืองเลยนะฮะของปิกาจูนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ น่าจะเป็นช่วงของ ใบหูของมันนะฮะ เดี๋ยวเรามานับชิ้นส่วนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้แปดนะฮะ ถัดมาครับ เอ สอง นะฮะ ก็จะเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันนะฮะ ก็คือช่วงตัวของปิกาจู แล้วก็ใบหน้าของมันนะฮะ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงของลายนะฮะ แล้วก็สีแดงอันนี้น่าจะเป็นปากกับแก้มนะฮะ สีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามานับกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นนะฮะ รวมกับแปด เมื่อกี้ก็เป็นเท่าไหร่ สิบห้า ชิ้นนะครับ ส่วนคู่มือนะครับก็จะเป็นกล่องที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ ด้านในตรงนี้ก็คือบอกจำนวนแผงนะฮะ มีแผง เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็วิธีประกอบนะฮะ ก็ดูไปเลยฮะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม อะไรเงี้ยนะครับ ไล่ไปนะ เหมือนประกอบกันพานะฮะ แล้วก็วิธีติดสติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับก็เขียนไว้ว่าถ้าชิ้นส่วนหายก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็คือตัดกล่อง <laughs> นะฮะ โอเค ลืมไปครับนี่ครับเพิ่งไปซื้อการ์ดโปเกมอนมานะ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูก็แล้วกันนะ อันนี้นอกเรื่องไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนิดนึงนะฮะ ก็ไม่เคยเล่นนะ คือเห็น character มันน่ารักดีก็เลยซื้อเก็บไว้นะฮะ อันนี้ตัวอะไรผมก็ไม่รู้จักนะ คือไม่รู้จักเลย อ่ะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ถัดมาครับ อันนี้แล้วก็อะไรเนี่ยเป็นฟอยล์ด้วยนะครับ มีตัว อาร์ สองตัวระดับ rare นะ แต่ตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ซื้อมาสะสมเล่นเฉยๆครับ โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีในการประกอบนะครับแล้วก็มีติดสติกเกอร์ด้วยรวมแล้วก็เนี่ยฮะไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับการประกอบง่ายมากจริงๆฮะนะครับก็คือดึงแผงจาก runner ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ใช้มีด Arc Knife ปาดเกจอีกนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็วิธีการประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีล็อกแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นหูข้างนี้เนี่ยมันจะมีเดือยยื่นออกมานะฮะแต่ว่าข้างนี้ไม่มีนะครับแล้วเราก็มาดูชิ้นส่วนเนี่ยฮะหูของมัน นะอันนี้ก็คือมันจะมีเดือยใช่ไหมเราก็มาเสียบที่ด้านนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่องให้เราเข้าไปนะฮะก็เอาอันนี้มาเสียบ คือไม่ได้ยากเลยฮะนะแต่ว่าปิกาจูเวอร์ชันนี้จะไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะครับนอกจากหางของมันนะฮะก็คือหางเนี่ยมันจะเป็นเดือยกลมๆแบบนี้นะครับก็สามารถขยับได้ระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนหัวหรือหูไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะครับส่วนขนาดนะครับก็ประมาณกำมือของเราได้นะอันนี้ผมเอาปิกาจูเวอร์ชันก่อนหน้านี้มาเทียบกันนะตัวนี้นะครับจะสามารถขยับ ได้หลากหลายนะขยับหัวนี่ขยับหัวได้นะฮะขยับหูก็ได้ด้วยนะฮะทั้งสองข้างเลยนะครับแขนก็หมุนได้เนี่ยหมุนได้ขยับได้นะ แล้วก็ขาก็ น่องมันเนี่ยขยับได้นี่ทำท่ายืนได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันเวอร์ชั่นปีไหนนะฮะเพราะว่าจำได้ว่ามีประมาณสองตัวมั้งฮะแล้วก็ให้หลานไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับเรามาสรุปกันนะว่าปิกาจูเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับมันมีอะไรดีนะส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่ามันมีท่า action ที่ให้มาเนี่ยถือว่าโอเคเพราะส่วนใหญ่แล้วพวก PlaModel ของปิกาจูเท่าที่ผมเคยเห็นน่ะมันจะยืนแบ๊วๆแบบน่ารักอะนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันทำท่า action มาให้เราเลยนะฮะแต่ข้อเสียก็คือไม่สามารถขยับมันได้ส่วนตัวก็คิดว่าเดี๋ยวทาง BANDAI เนี่ยก็อาจจะออกเวอร์ชั่นอื่นๆออกมาด้วยนะครับเพราะว่าผมเห็นเว็บของทาง BANDAI เนี่ยกำลังจะออกเจ้าตัว Eevee ในท่าทางใหม่ๆออกมาในอนาคตนะครับรู้สึกว่าจะเป็นช่วงกลางปีนะฮะไม่แน่ใจนะครับเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเหมือนว่าจะเน้นที่ประกอบง่ายไวแต่ก็ไม่สามารถขยับท่าทางได้โอเคครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถพูดคุยแนะนำติชมกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย